กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามแม่นมากนะครับผม วันนี้จะมาลง สิบ หน่วยบนรางวัลที่หนึ่งให้นะครับผม สิบ หน่วยบนรางวัลที่หนึ่ง ตามเคยนะครับผม ลงมาให้แล้วงวดก่อนก็เข้านะครับผมงวดนี้ก็ คอยติดตามและรับชมได้นะครับผม ตามต่อนะครับผมงวดที่ผ่านมาลงหนึ่งสี่ห้านะครับผมงวดที่ผ่านมาสิบหน่วยบนนะครับลงหนึ่งสี่ห้า สี่ห้านะครับผมสิบหน่วยบนเข้าเข้าห้านะครับ สิบหน่วยบนชุดนี้นะครับ ทำมาแล้วประมาณสี่ห้างวดนะครับผมเอามาลงจริงให้ได้สองงวดนะครับผม ตามต่อกันนะครับผม รอบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะได้ไม่ได้พลาดสูตรหวยแม่นๆนะครับผม กับแม่นมากนะครับผม รับชมได้เลยนะครับผม ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับผม อันนี้คือเข้ามาก่อนงวดหน้านี้นะครับผม หนึ่งตุลานะครับผมหนึ่งตุลาลงแปดนะครับผมออกเจ็ดแปดนะครับผม สิบหกตุลาลง เก้ากับหกนะครับผมมาสองตัวนะครับเก้ากับหกนะครับ งวดหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมเป็นเก้ากับแปดนะครับผมก็ลงลงเก้าแปดนะครับแปดเก้าแปด งวดสิบหกพฤศจิกาลงหนึ่งสี่ห้านะครับหนึ่งมาอยู่นะครับแต่ว่ามันอยู่นอกกรอบนะครับผมนอกที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ก็คือเป็นห้านะครับผม ห้าหกเจ็ด ห้าหกแปดเก้านะครับผมลงหนึ่งสี่ห้านะครับผม งวด วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม สิบหน่วยบนนะครับผมทุกท่าน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะไม่ได้พลาด สูตรหวยแม่นๆนะครับผมระบบ เอ ไอ นะครับผมหวยแม่นๆระบบ เอ ไอ นะครับผม เดี๋ยวทุกท่านจะถูกรางวัลนะครับผม ไม่ต้องไปคำนวณเองนะครับผมมาติดตามแม่นมากนะครับผมมาติดตามแม่นมากได้เลยนะครับ และเข้ารับชมกันเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ได้พลาดตัวเลขแม่นๆตรงๆนะครับผม บางครั้งก็ออกโต๊ดมั่งนะครับผมออกตรงมั่งแต่ไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุด หวยชุดนี้นะครับผม ดูมาดีแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับผม อ่า อันนี้นะครับงวดสิบหกพฤศจิกายนนะครับผมลงลงห้านะครับผมงวดต่อไปนะครับผม หนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวา อ่ารับชมได้เลยนะครับผม ตามนี้นะครับ ครับผม ตามนี้เลยนะครับ ขยับให้มันชัดๆนะ ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้านะครับผมตามนี้นะครับผม ตามชุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขีดเส้นข้างล่างไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะขีดเส้นข้างล่างไว้ให้เหมือนเดิม ตามที่ขีดเส้นข้างล่างไว้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับสิบหน่วยบนนะครับ ตามนี้เลย สิบหน่วยบน งวดวันที่หนึ่งธันวานะครับอย่าลืมนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับจะไม่ได้พลาดตัวเลขแม่นๆนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผมสวัสดีครับ แม่นมาก